สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน 168 bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊ก bike ทุกรุ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า ZX6R ปี 2019 นะครับ ราคานะครับซื้อสดจะอยู่ที่ 309,000 บาทนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมด 2 บริษัทด้วยกันนะครับ บริษัทแรกเป็นบริษัทตะวันออกเลสซิ่งนะครับ เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ 9,000 บาทออกรถได้เลยนะครับ ส่วนบริษัทที่ 2 ครับ เป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊ก bike นะครับ เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ 82,050 บาทนะครับ ก็ลูกค้าสะดวกจัดไฟแนนซ์ไหนสามารถเลือกกันมาได้เลยนะครับ ของแต่งคร่าวๆครับจะเป็นชิวหน้าครับ ปลอกแฮนด์นะครับผมแล้วก็ ท่อ slip-on 2 นิ้วครับ ปลาย ช็อตปลายโยชิมุระนะครับ แล้วก็ท้ายพับได้แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ของแต่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ เลขไมล์นะครับ จะวิ่งอยู่ที่ 17,250 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม รอบสูงลงมาเบารถไม่มีดับนะครับ ซื้อรถจากทางร้านเราไปเรารับประกันเครื่องยนต์ 1 เดือนหรือว่า 1,000 กิโลเมตรนะครับ เรารับแลกเปลี่ยนเชิญบิ๊ก bike ทุกรุ่น ก็รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถดูได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทางร้านเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook 168 bike ด้วยนะครับหรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆได้ที่channel YouTube ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ